เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะ และคลิป Soul Strike เช่นเคยนะครับ มาครับทุกคนครับ วันนี้เรามาพูดถึงกิจกรรม collab กับ QWER ต่อนะครับ นี่นะ ตามภาพนี้เลยนะ ผมกำลังไล่เก็บจิ๊กซอว์อยู่นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะ ฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับ และใครที่สนใจเกมสนุกๆอย่างนี้นะครับผม Soul Strike นะ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะในคำอธิบายนะ หรือจะกดตัว i ด้านบนนี้ก็ได้นะครับผมนะ ดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับผม มาครับทุกคนครับผมวันนี้เรามาคุยกันถึงรายละเอียดของตัวละครนะครับ QWER กันนะครับผมแล้วก็รายละเอียด Event คร่าวๆนะในคลิป short ที่โปรโมตตัว Event นะครับไม่ได้คุยละเอียดเท่านี้นะฮะมาวันนี้เรามาคุยกันครับนี่นะครับตัวละครก็มีโชดันนะครับผมมาเจนต้าฮินะนะครับผมแล้วก็ซียอนนะครับถึงเวลาเลือกตัวละครที่เราสนใจนะจะได้ไปเลือก summon กันได้ต่อนะครับผมมาดู skill กันแต่ละตัวเลยนะครับมาเริ่มกันที่โชดันนะครับผม Rim Shot ทุก 16 วินาทีจะฟาดไม้กลองเต็มแรงปลดปล่อยคลื่นกระแทกออกมา 3 ครั้งสร้างความเสียหาย 2,115% ของ Attack นะศัตรูที่โดน แล้วก็ได้ debuff ลด def 10% นะ ทับซ้อนสุด 3 ครั้งนะครับผม มาเจนต้านะครับผม slap ทุก 14 วินาทีจะ slap blade ของเธอปล่อยคลื่นเสียงสร้างความเสียหาย 11,245% ของ Attack แก่ศัตรูในพื้นที่นะครับผมเราได้ debuff อะไรนะ อันนี้เป็นเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเพิ่มทุกท่า 30% นะครับฮีนะนะครับ Vibrate ทุก 16 วินาทีนะครับจะ summon stamp รูปแมวนะลงมาจากฟ้านะสร้างความเสียหาย 90% ของ Attack แก่ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่นะครับมีเจ้าเหมียวยักษ์ 2 ด้วยนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 1,018% แก่ศัตรูที่ถูกแช่แข็งหรือหนาวสั่นของซียอนนะครับผม Belting นะครับทุก 15 วินาทีนะจะสร้างพื้นที่รอบๆตัวนะครับ 7 วินาทีสร้างความเสียหาย 124.64% ของ Attack ทุกๆ 0.5 วินะครับสร้าง debuff ใบได้ด้วยนะครับมาดู costume กันหน่อยดีกว่าฮะของโชดันโอ้โหอย่างเท่ มาเจนต้าครับ โอ้โหน่ารักมากเลยครับผมแต่ละชุดอันนี้โอ้โห เท่อะจริงสวยมากเลยครับ สวยมากๆเลยครับผมนี้เราปลดล็อกมาแล้วเนาะนะครับต่อไปของซียอนโอ้โห เหมือนตอนชุดขึ้น stage เนาะมีการแสดงอะไรเงี้ยนะฮะอย่างที่เคยบอกทุกคนไปนะครับผมนะจริงๆแล้วตัวละครทั้ง4ตัวนะครับของ QWER นะครับสามารถรับฟรีได้นะโดยใช้เหรียญเพลงเนี่ยนะครับผมมาจาก Event นะครับแล้วก็จริงๆแจกทุกวันด้วย login นะครับที่ผมได้โชว์ไปในคลิป short นะเนาะอันนี้คือได้อีกตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะครับคือแบบขอแค่มาเล่นกิจกรรมเนี้ยผมบอกเลยแจกหนักแจกแบบจัดเต็มสุดๆนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับผมจิ๊กซอว์ทุกคนอันนี้ผมต้องบอกว่าผมอะค่อนข้างจะคิดหนักนะครับเพราะว่าทุกคนเห็นไหมผมได้ไอ้สีแดงแล้วนะครับผมซ้ายบนเนาะนะครับเนี่ยถ้าเราได้อันนี้แล้วนะฮะสังเกตว่าเราจะแบบเปิดไปหน้าต่อไปได้เลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันรูปกุญแจเมื่อกี้มันปลดล็อกแล้วนะครับซึ่งถ้ากดแล้วอ่ะผมจะอดรางวัลที่เหลือมันเหลือรางวัลดีๆอีกเยอะเลยครับทุกคนแต่ละหน้าคือบอกว่ารางวัลดีๆทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็คือแบบว่าหีบสุ่มนะฮะแล้วก็มีเนี่ยเหรียญเพลงอีกนะครับมีตั๋วสำหรับสุ่มกงล้ออีกนะครับผมบอกว่าของดีๆทั้งนั้นแล้วผมก็จะ ขออนุญาตกดต่อเลย โอ้โห ดวงดีตรงนี้ได้ของดีๆต่อกันเลยนะครับนี่ผมเน้นเปิดภาพของศิลปินก่อนเลยนะฮะตรงกลางนะครับผม ที่เหลือไว้ว่ากันนะนี่กดไปก่อนนะ นะครับซึ่งจิ๊กซอว์ที่ใช้เปิดนะครับก็มาจากกิจกรรมเนี่ยนะครับผมฮะมีทั้งรายวันนะฮะซึ่งส่วนมากภารกิจก็เกี่ยวกับการเล่นประจำวันเนี่ยแหละนะฮะมีส่งสำรวจมีนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ทำซ้ำได้นะอันนี้เกี่ยวกับการ summon ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าสังเกตนะครับแล้วก็ความสำเร็จนะครับก็จะเกี่ยวกับตัวของ collab นะครับพวก skill นะครับ artifact นะครับแล้วก็เลเวลของตัวละคร collab นะครับ มาคุยกันถึงเรื่องของการแข่งเติบโต QWER กันบ้างนะครับมี2อันเนาะ1กับ2นะครับ quest อันแรกนะเกี่ยวกับการพัฒนาตัวละครนะปลุกพลังแล้วก็ level up นะครับส่วนมากเนาะแล้วก็มีรายวันด้วยนะครับผมนะเกี่ยวกับพวกของการ summon นะเล่นกิจกรรมนะครับอันที่2นะครับจะเกี่ยวกับ skill นะครับ artifact แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะ ประมาณนี้นะฮะ มาคุยกันถึงกิจกรรมวงล้อ collab บ้างนะจะบอกว่าของดีมากๆนะโดยเฉพาะพรีเมียมนะครับดูดิแจกกล่องสุ่มตัวสุ่มอ่ะโหดๆทั้งนั้นเลยทุกคนอันนี้คือแบบของดีมากเลยนะครับกิจกรรมนี้บอกเลยนะครับเหมือนผมจะเหลือ quest อันนึงนะ summon พรรคพวกนะไปจัดก่อนนะครับไปลุยกัน summon พรรคพวก150 ครั้งก็5ทีใช่ปะจัดไปนะฮะ นี่เนี่ยเราจะพลาด Event รายวันไม่ได้นะครับ <laughs> รางวัลมันดีด้วยไงนะครับต้องเล่นให้ครบนะครับผมเรียบร้อย5ทีนะ เราก็ไปรับตั๋วกันนะครับ นี่เนี่ย กิจกรรมนี่กดรับตั๋วไม่ใช่อันนี้วงล้อโอเคไป สุ่มได้อีก2ครั้ง จัดไปฟับ ตั๋ว summon 2อันโอเค summon ต่อดิ <laughs> ในกระเป๋าเราเหมือนจะมีกล่องสุ่มนะอันนี้ใช่ไหมใช่ครับ สุ่มเลยครับผม QWER ปั๊บ เฮ้ย โชดันว่า ของดี <laughs> ผมเลือกตัวละครที่ผมอยากจะสุ่มได้นะครับสำหรับ collab รอบนี้นะฮะนี่ไง up level ได้ด้วยนะครับผม up ขั้นมา up ได้120เวลแล้วเดี๋ยวเราจัดกันนะครับ มาในเมื่อเลือกตัวละครได้แล้วก็มาสุ่มกันเลยนะครับมีอยู่ 1,040 นะครับผมมาลุยกันนะฮะ จัดยาวเลยทีเดียวนะครับผมโชดันแน่นอนนะครับ มา นี่เนี่ย มันได้อีกครั้งนะ ปรับให้มันพอดีก่อนนี่นะให้มันเหลือ900นะครับผมจะได้แบบว่ากด3ครั้งนะครับกดอีก30อีก1ครั้งใช่ไหม ไม่ได้เลยเหรอ <laughs> 10 1ครั้งโอเค303ทีปั๊บโอ้โห ปั๊บ เอ้ยมา โอเคนะครับผมแล้วก็ขออีกทีได้ไหมอีกตัวหนึ่งปุ๊บไม่มาครับ เอ้ยแถมปะ <laughs> โอ้โหไม่มาโถเอ้ยเมื่อกี้เราได้ตั๋วจากนี่นะฮะ Event ก็กดไปเลยนะ Summon Skill นะครับ90เรียบร้อยไม่ได้สักอัน <laughs> แซลมอนพวกใช้เป็นแล้ว artifact มีเท่าไหร่อีก130กดให้หมดนะครับ นี่แน่ขออีกเล่มได้ไหมอัลบั้มเนี่ย ตัวเอ้ย ตัวเอ้ยอีก10เรียบร้อยเกลือจัด นี่ครับ summon เสร็จเราก็มารับของกันได้นะ นี่เฮ้ยได้จิ๊กซอว์เพิ่มว่ะกี่อันนะ2 อัน2 อันก็เอา4 อันไม่2 อันโถ่เอ้ยไปกดเลย4 อันนะครับนี่เฮ้ยไปสุ่มเพิ่มโอ้โหได้สุ่มเพิ่มอีกนะฮะ โอ้โหสุ่มเพิ่มอีกอันหนึ่ง <laughs> ไปโอ้โหโอเคเลยกงล้อนะฮะ ไปได้อีก2 ครั้ง อุ้ยได้เหรียญด้วยนะครับ ได้ที่สุ่มอีกประเด็นเลยคือเอาหูได้อีกนะฮะเป็นไงแจกเยอะปะ <laughs> กลับไปสุ่มต่อดี ได้มาก็ไปสุ่มให้หมดนะครับผม ไม่ได้เลยนะครับโอเคสุ่มน้องต่อนะครับนี่แน่ ได้กี่ครั้งเนี่ย4 ครั้งครั้งละ30แล้วก็10 1 ครั้งเนาะ ขออีกตัวได้ไหมฮะ ขออีกตัวได้ไหมฮะ อีกตัวหนึ่ง เกลือ นี่ปลุกพลังอัลบั้มได้เพิ่มนะครับ ตอนนี้เราอัพไม่ได้เพราะว่าของเราหมดนะเดี๋ยวต้องอัพนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังและอยู่ด้วยกันถึงตรงนี้นะฮะและแน่นอนนะใครอยากโหลดเกมสนุกสนุกนี้นะแล้วก็ของแจกจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็มี collab ดีๆอยู่ตอนนี้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดผ่าน description ผมได้เลยนะครับไงฝากไว้ด้วยนะฮะโหลดแล้วก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้นะครับมี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับใครอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยนะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะก็ระดับนักผจญภัยเลยนะครับแล้วก็สามารถอะไรรอบได้ด้วยนะครับนะกด thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วฝากกดถูกใจ subscribe ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี